โอ้
เอ้ย ตอนแรกๆขายดีตอนดังๆอ่ะขายดีมากวันหนึ่งขายได้วันละเท่าไหร่เกือบหมื่น
เท่าใครหรอวะเนี่ย
เอาละก็คือว่าตอนเฮาเฮ็ดเนาะเป็นกาแฟตอนตะกี้ ก็ฮิตแม่นบ่ล่ะบิตคอยก็ฮิตห้องมันเป็นห้องบิตคอยเด้โชว์เครื่องบิตคอยตอนนี้มันก็เศร้าฮิตทุกอย่างแล้ว ก็เศร้าฮิตแล้วตะกี้มันขายได้ตอนนี้มันก็เริ่มเราเฮาบ่มีกะบ่มีเวลามาดูแลนำที่จะมาดูแลการขายก็คือเฮ็ดไปก็เจ๊งไปเรื่อยเจ๊งไปเรื่อยก็เลย
เฮียคือเวทนี่
แค่นั้นได้อีก <laughs> เออตอนนี้มันฮิตเออ
กำลังฮิตนะกำลังฮิต
ฮิตฮิตก็เนาะเออ
เนาะ
บอกเขาเห็นแล้วก็คือว่าเป็นเป็นที่พักผ่อนของพวกเราดีกว่าเออก็คือว่าผู้คนภายนอกไม่ได้ขายให้ที่จะขายให้เฉพาะพนักงานขายยี่สิบบาทสามสิบบาทแค่นี้เอง
เอาแค่ทุนเนาะ
อ่าเอาทุนให้เขาได้กินของอร่อยๆก็แค่นั้นเองครับแต่ถ้าเมื่อก่อนผมจะขายแก้วเท่าไหร่
หกสิบห้าหกสิบ
อ่าอ่าประมาณนี้อันนั้นคือได้กำไรแต่อันนี้ไม่ได้ขายเอากำไรละขายทุนออก ไปไปทุบบ่
ผู้ใดผมทุบบ่เป็นดิ
หมอป่าไปไหนวะเออหมอป่าไปทุบให้บ่วะ
เออแล้วถนัดทุบเพราะยังนั่น
หมอป่า
ใช่ล่ะ
โว้ยมาเห็นงานมาลอยนอนอยู่นี่อีกแล้วคือว่าไปทัว ฮะคือว่าหาไปหาเฮ็ดคลิปเฮ็ดเคิร์ฟอย่างอะ
โอ้เนาะมัน
นอนเป็นเสือ
เอา
ลองดูเห็นป่ะแล้วผมจะ มีกำไรได้ยังไงผมก็เก่งตัวดวงพนักงานแต่ละคนซอยการขายผมขึ้นไปหาเฮ็ดอย่างคือบนอน
กลางคืนบ่นอน
หาทุกสงทุกสารนี่บ่
เมนครับ
บ่เห็นอยู่บ้านในเมื่อคืนนี่
โอ้ ไปเตรียมค้อนมาไปทุบข้างหน้านู่นเอาป้ายออก
ทุบสารบ่ครับ
หมอทุบป้าย
ไปอยู่ไหน
ข้างหน้าแล้ว
อ้าวไม่ไปนี่
เจ๊งแล้วเสาขายแล้ว
ไม่ไปนี่ดิ
กาแฟ ฮะ
โอ
ไม่ไป้นี่
ยเป็นคนละไป
ไปข้างนอกข้างนอกเอาก้อนมาค้อนมา ไปอย่าพึ่งไปเห็นป้ายยัง
ไอ้เนี่ยนะ
เออ
นี่นะไอ้ไอ้ไอ้ตัวต้นเหตุ
เออกาแฟถึงแล้วนี่ทุบออกเลยเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าหลงเข้ามาไม่ได้ขายแล้วนะเสียดายไหมร้านสวยๆ
ให้ให้ผมให้ผม
ลึกๆนะเออ
ให้ผมทุบอีกไหมล่ะร้านน่ะ
ไม่ไม่ทุบแค่ป้ายก็พอ
เอาเลยโอ้โห
ไปป้ายออก
ไปเทิงบ่ดาวเจ็ดบาทนะบ่
บอ เต้นยังบ่เจ๊งเต้นยังขายดีอยู่แล้วกัน <laughs> ไม่มีเวลาดูแลพูดง่ายถ้าเราดูแลไม่ได้
อ๋อ นี่นะ
เออเอาออกให้หน่อย
เอาเลยนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวบ่หักก่อนบ่
ฮะ
บ่อ้วกก่อนบ่
มันไม่มีอะไรเนี่ยเพราะผมไม่ได้เมา นึกแต่แต่แต่ถ้าได้ทุบร้านด้วยได้อยู่นะ
เอาทุบร้านด้วยเหรอ
มา
โอ้ยบ่รู้ดอก
เออ
เออเดี๋ยวทางนี้ดีกว่า โอ้
ข้างบนด้วย เออ อันนี้อีก
ฝั่งนี้ด้วยนะ เกิดมาเพื่อทุบ
ทุบเออ โอเค เออ เออ โอเค
เอาสิได้ป่ะ
อ่ะ
โอเคละ
เรื่องเรื่องทุบขอให้บอก
เรียบร้อยเปิดมาประมาณสองปี ตอนแรกๆขายดีตอนดังอ่ะขายดีมากวันหนึ่งขายได้วันละเท่าไหร่เกือบหมื่น ขายกาแฟได้วันละเกือบหมื่นนะแต่หลังๆก็ไม่ ไม่มีคนมาพัฒนาต่อด้วยก็เลยก็ให้เป็นร้านสวัสดิการเราดีกว่าให้เราดู
อืม
มีกาแฟกินถูกๆขายให้พนักงานกันเองนี่แหละเป็นสวัสดิการร้านค้าของเรา
อ่าครับ เรื่องเรื่องของเรื่องเฮียไม่ค่อยมีเวลามาดูแลด้วยผมว่า
อ่าไม่มีการมาดูแลแล้ว อ่ะโอเคครับ